ดากุฏิหรือบ้านนางสุชาดา เจดีย์ใหญ่โตมโหฬารเลย ใหญ่มากฐานเริ่มทำ วันนี้ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเด็กเรียนหนังสือเสื้อแดงพวกนี้ พวกที่มาเที่ยวก็จะบริจาคเงินให้ประจำก็เลยมีเสื้อสีแดงใส่สวยเลยโรงเรียนนี้
नेवारी कहाँ रखल हो फरमे पर?
เสื้อแดง สวย ข้างๆเป็นลานเก็บข้าว
4 बोझा नेवरिया हुए धर दिलियो।
ข้าวเปลือก
कहाँ धर देले?
मुर्गी फार्म।
ให้สังเกต
फार्म पर काहे धर देलो?
เขา ไม่มียุ้งเขาจะเอาข้าวเนี่ยมากองไว้
धर दिलियो संदूपा के खरीद के ना हुए धर दिलियो खाइला होइसन
อย่างนี้ และเขามั่นใจว่าไม่มีฝน
यहाँ काटे ला है कुछ
เนี่ยเขาไม่มียุ้งไม่ทำยุ้งด้วย
ना है।
แล้ววันไหนอยากจะกินเขาเอาไปสี ไม่ต้องทำยุ้งเก็บเหมือนเมืองไทย ไม่ต้องทำโซโลไซโล นี่ ใหญ่พอสมควรเนี่ย
बात
คนไหนที่เป็นเจ้าของที่นาขนาดนี้ต้องรวยมากต้องเป็นเศรษฐี
एगो बाल्टी हलो।
พวกนี้ที่เห็นนี่คือลูกจ้าง แปลกไทยเนี่ยจะรีบเก็บสีแล้วก็ปลูกต่อ
ये ना कचकड़वा वाला एक बार का
แต่เขาไม่เขาปลูกข้าวครั้งเดียวแล้วก็ที่เหลือเขาจะปลูกผัก แล้วก็เอาข้าวมาเก็บอย่างนี้
अथी भी निकाल कहीं भी
เอาข้าวมาเก็บอย่างนี้นี่ อันนี้โรงเรียนนางสุชาดาอยู่ใกล้ๆเด็กพักเที่ยงกินข้าวก็เลยมาวิ่งเล่น กัน
12 को बोझा
เดี๋ยวไปเรียนหนังสือต่อ
800 400 ने बारिया हले
ตรงนี้ได้โรงเรียนนี้ได้เปรียบ โรงเรียนอื่นเพราะว่า
8 बोझा होबे कैले
ชาวพุทธที่มีฐานะดีมากมาเที่ยวบ้านนางสุชาดาแล้วก็บริจาคเงินให้ครูครูก็เลยมีเงินซื้อเสื้อสีแดงๆสวยๆให้เด็กนักเรียน
ना 400 पूरा पूरी है।
มีถุงเท้าใส่มีอะไรใส่เนี่ย
गायब हो गया।
तो कहाँ चोरा लेलियै?
มีผ้าผูกหัว
हम चोरलियै
อานิสงส์ ของนางสุชาดา
तहिया जोड़ के तोहर सब बेटवा के बतैलियो कितना कहीं आओ
ทีมาดูข้าวเขาเนี่ย
वही तो बोझा बाहर के
एकर मतलब
เยอะมาก แสดงว่าเจ้าของที่ต้องรวยมาก
सब 10-10 गाही के 8 बोझा।
अरे बाद में हले नहीं एगो हले शायद लगे छोटा वाला दूगो है सामने तो वो वाला यनवा न होता
แสดงว่า เจ้าของที่ดิน ที่นารวยมาก เนี่ย เขาเอาข้าวมากองไว้อย่างนี้
बोला ना ने भैया ले साथे।
ยังไม่ถึงเวลา
वो होते सोनम्मा वाला
สีเขาไม่สี
हाँ
จะ
तो वो
ค่อยๆ ทยอยสีไปเรื่อยๆ
गंजा गेलै आउ का
เขากองไว้
तो उसे गंजा गेलै लगा है।
तो वही ना एक गहिया भागला तो वही ना दू गाही कहलिए तो वही तो याद करे
เป็นกองกองมั่นใจว่า ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกจะยุ่งเลยเนี่ย
दू गाही कहाँ गेले तब ना हम गलती ना तू गलती वही तो याद करबो के तो हो गेले।
เนี่ยบ้านนางสุชาดา นี่เด็กนักเรียนชุดแดง
तोरा जब पूछलिए तब याद एलै कि दू गाही घाट गेलै हल ना एगो कम होवे छलै तो दुनू कर देलकल 5 तो।
ครูเรียกเคาะ กระดิ่งเข้าเรียน อีกแล้วบ่ายโมงแล้ว
देखो ना सब हमनी सब इधर खेलना है।